ยาวขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เลื้อยขึ้นต้นไม้เลย โอ้หัวใหญ่อย่างนี้ต้องใช้เวลานานพอสมควรในการขุดหา เจ้าขึ้นมาทั้งหัวเลยหรือเปล่าวะเนี่ย
ต้องเอาก็เอาขึ้นให้หมด
ทั้งหมดเลยนะ
ใช่
นี่ถ้าถ้าเราขุดไปแล้วนี่แล้วปีหน้าล่ะ คือเอาหัวฝังมันเหรอ
อ่า จะจะตัดต้องจุกมันเนี่ยนะนี่
อ๋อ เดี๋ยวมันก็จะแตกขึ้นมาใหม่
เจาะตัดต้องจุกมัน เดี๋ยวมันก็จะแตกขึ้นมาใหม่ โอ้ย
โอ้
อืม อืม อืม
ปาก หัวมัน
อ่าไม่รู้ว่าไอ้นี่หรือเปล่าที่บางที่เขาเรียกมันมือเสือไหมไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจ
เออไม่แน่ใจ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาข้อมูล บู
นี่มันจะเป็นมันจะเป็น มันจะเป็นเหมือนฝ่ามือเขาเรียกมือเสือเนี่ยอุ้งตีนแบบนั้นนะนะเนี่ย
อืม อืม อืม
ไม่แน่ใจว่าไอ้นี่หรือเปล่า
อืม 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 โอเค กี่กิโลเนี่ยประมาณ ห้าโล
บ่ถึงหรอก
ข้าวสาร
ไม่ถึงหรอกอาจจะสามโล
อ่า โอเค โอเค
จะตัดหัวมันออก เอาไว้
เอาหัวไป
เอาไว้ปลูก
ไปปลูก ปลูกใหม่ เอ้ย
แปรบแปรบแปรบโอ้โห
โอ้ ยื่นมาดูหน่อยสิ แบ่งแบ่งกันดูนะ โอ้
ที่อื่นเขาเรียกอะไรไม่รู้
มันอะไรไม่รู้
เออเราก็เดาเอาว่าเป็นมันมือเสือ
เออ เดี๋ยวไปหาข้อมูล อ้าว อ่า โอเค เอาส่วนนี้ไปปลูกใหม่
เอาส่วนนี้ไปไว้ปลูก
อืม โอเค จะแบ่งทำขนาดไหนในวันนี้
จะเอาไอ้น้อยๆนี่ทำ
อ่า ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ เก็บไว้ได้นานเท่าไหร่นี่
อา
จ่นกว่าจะขึ้นต้น
ถ้า ถ้าถ้าทิ้งไว้เนี่ยพอถึงหน้าเดือนเดือนห้าเดือนหกมันจะมีหน่อขึ้นมาเหมือนมันแก้วมันมันเทศอ่ะ
อืม อืม
เหมือนเผือกอ่ะ
แล้วก็มาปลูกใหม่ได้
เอามาปลูกใหม่เนี่ยมันจะขึ้น นี่
อันนี้ก็ย้ายจากล้างเสร็จแล้วก็มาใส่ในนี่อะไรเนี่ย หวด
หวดหวดนึ่งข้าวเหนียวนี่แหละ
หวดนึ่งข้าวเหนียว เอาไปนึ่ง อ๋อ โอเค โอเค
หน้าอย่างฉันจะไปที่ไหนได้ไกล เรื่องจะคิดจะเป็นอื่นไปไม่มี ถ้าจะหาใครๆที่ว่าดีๆ ฉันมีเธอก็พอ
สุกแล้ว
คนดีอย่างนี้น่าใคร
สุกแล้ว
มาจะนะสามคืน คนอื่นละที่ในเมื่อไร จะรำคู่ใครหน้าเจ้าขวัญใจละสระบุรี
เมื่อกี้แม่ค้าเต้น ถ้าเต้นเอวยังดีขนาดนี้นะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
แล้วถ้า
ถ้าขายน้ำเอวจะดีขนาดไหนนะฮะ
เฮ้ย
ลองไปซื้อดูนะฮะ ดู
ต้องพิสูจน์นะ ต้องพิสูจน์
ต้องพิสูจน์ ว่าเอวดีเวลาขายน้ำจริงหรือเปล่า
มาเถอะนะสามคืน คนอื่นละที่ในเมื่อไร จะรำคู่ใครหน้าเจ้าขวัญใจละสระบุรี รำรำรำมาที่มารำกับพี่
เอ๊ะเอ๊ะ
รำวงละสระบุรี
เอ๊ะเอ๊ะ
คนดีอย่างนี้น่าใคร มาเถอะนะสามคืน คนอื่นละที่ใน
ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปแล้ว
อ้าวเอ๊ะ
อืม
เอ๊ะเอ๊ะ
ใส่เกลือหน่อย
มามารำร้องเพลงลำนำละลายลำเฮฮาถึงข้าวจะสุขสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญา
จะไม่ให้เดือดนะ เพราะว่า เพราะว่ามันเรานึ่งสุกแล้ว
ณ ถึงข้าวผมยาวก็สุข
อืม
เอาแค่น้ำกะทิร้อนพอ
สม สนุก
เอาแค่น้ำกะทิร้อน
ใช่
อยู่ตั้งโลกโศกรวมรำ
ไม่ให้เดือด
ปศุสัตว์เหรออืม
อ้าวเอ๊ะ
ไม่มีชื่อใช่ไหม
อืม
มามารำร้องเพลงลำนำ
นี่พอแล้ว
อืม
ละลายลำเฮฮาถึงข้าวจะสุขสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาณ
แก๊ส
อ่าเสร็จแล้วครับอันนี้
ขอบพระคุณด้วยนะครับ รักหนักเต็มลำ
โอ้ยแมลงวันเยอะ
ยังแบนละลั่นเร็วตะบึ้งคงไม่ถึงปลายทาง
บวด มันตะกี้ ที่ไปเอามา
วิ่งบนถนนใจน้องนางละแสนตลอด
นะครับ ชิมตอนนี้ปากพองไหมนี่